สวัสดีครับ หลังจากที่เรา ย้ายกาแตงโมลงแปลงนี่นะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับ พอดี แตงโมของเราก็จะเริ่มจะ ตั้งตัวได้แล้วนะครับผม ก็จะถึงเวลาของการใส่ปุ๋ยนะครับ ตอนนี้เราก็ว่าต้องมาตัดสินใจเลยครับว่าท่านจะเลือกแนวทางไหนนะครับผม ก็คือว่า ถ้าเราต้องการเฮ็ด เป็นแตงโมอินทรีย์เลยก็ได้นะครับผม ก็คือเราก็ หาปุ๋ยคอกมาใส่นะครับผม พวก มูลไก่มูลสัตว์ต่างๆ อาจจะเป็นปุ๋ยหมักก็ได้ครับ ถ้าใครต้องการแบบว่าบ่ใส่สารเคมีเลยนะครับ ก็สามารถทำได้ในขั้นตอนนี้นะครับผม แต่สำหรับของผมนะครับ ผมเลือกที่จะใส่ ปุ๋ยเคมีนะครับผม ปุ๋ย สูตร15 15ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ เหตุผลก็คือว่า ตอนแรกก็ต้องพิจารณาก่อนว่าเราจะขายตลาดแบบใดผม ของผมนี่เป็นตลาดชาวบ้านทั่วไปนะครับผม เขาต้องการ แตงโมที่ ขนาดใหญ่ ราคาถูก และก็รสชาติดีนะครับผม ซึ่ง การใส่แต่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักอย่างเดียวนี่ มันก็ได้อยู่ครับ แต่ว่า ผลผลิตมันก็สิบ่สูง บ่คุณภาพอาจจะ เทียบเท่าปุ๋ยเคมีบ่ได้ครับผม ซึ่งเราก็ต้องใส่ผสมผสานกันนั่นนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็คือผมจะ ใส่ปุ๋ย15ลงไปก่อนนะครับผม ก็หยอดไปนำข้างแตงโมแล้วก็ กลบนะครับผม เพื่อบ่ให้เกิดการระเหยของปุ๋ยนะครับ นี่ล่ะ ปุ๋ยสูตร15ผมใส่ลงไปแล้วผมก็กลบ บ่ให้ปุ๋ยนี่ครับอยู่ข้างต้นแตงโม นะครับผม ครับ มันตั้งตัวได้แล้วก็ บ่เหี่ยวบ่หยังครับ อาจจะมีรอดบ้างบ่รอดบ้างครับคือต้น นี้ก็ ครับ เหี่ยวเชื้อราเล่นงาน สำหรับใครที่ต้องการ ใส่ปุ๋ย หมักปุ๋ยคอกนะครับผมนี่ก็สามารถทำได้ครับผมนี่คือปุ๋ย ของผมเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ซึ่งปุ๋ยขี้ไก่นี่ หลังจากที่เราไปซื้อมาจั่งใดนะครับ เราเอามาใส่เลยบ่ได้เดะครับผม เราต้องมีการถิ้มไว้ก่อน จักประมาณเดือนหรือ2เดือนนะครับผม เพื่อให้ปุ๋ยเกิดการย่อยสลายตัวนะครับ ให้ มันถ้าเกิดเราเอามาใส่เลยนะครับผม ต้นแตงโมของเราจะเหี่ยวเฉา มันจะเกิดเชื้อราที่โคนต้นนะครับ ตอนแรกผมก็จะใส่ปุ๋ยสูตร15ลงไปก่อนในหลุมนะครับผม แล้วก็จะตามด้วยการ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่เก่านะครับ ครับผม ทำงานก่อนครับอันนี้